เราต้องอันนี้นะคะโรยพริกไปอย่างนี้แล้วก็ขี้มาทั้งคำเลยนะคะเราเอาเข้าปากค่ะห้าสี่สามสองหนึ่งลุย ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่
ก๋วยเตี๋ยวสามบาทค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวชื่อดังในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ แล้วก็ตอนนี้มันอยู่ที่ไหนนะพี่ตั้ง
ตอนนี้พิกัดอยู่ตรงหลังโรงเรียนปริ้นค่ะ
อ่าไปเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนเนี่ยไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ แต่ว่าเรา
ใช่เราจะไม่กินแบบธรรมดาธรรมดานะคะวันนี้
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะกินกันแบบไหน เดี๋ยวเราไปข้างในกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงที่ร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ ว่าที่เราสั่งมานะคะ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวชามเล็กๆนะคะ แน่เดี๋ยวเราจะมาแข่งกันกินเนาะเดี๋ยวเนาะ
ใช่อันนี้เราบอกก่อนว่าชามเล็กๆเนี่ยจะเป็นมีเส้นเล็กเส้นหมี่เส้นใหญ่ที่เขาจะขาขายชามละสามบาทแต่ถ้าเป็นหมี่เหลืองนะคะเขาจะขายชามละสิบบาท
ใช่วันนี้เราก็เลยจะแข่งกันกินหมี่เหลืองเนี่ยคนละสองชาม
อ่า
หลักๆนะ แล้วที่เหลือก็จะมาแข่งกันว่าชามเล็กเนี่ย ใครจะกินได้เยอะกว่ากัน
ใช่
แย่เดี๋ยวเรามาคอยดูตอนท้ายแล้วกันเนาะ
ใช่แล้วผู้ชนะนะ
อ่า
อ่ามันจะมีผู้ชนะด้วยเดี๋ยวเราจะมาเฉลยตอนท้ายว่าผู้ชนะจะได้อะไร
ใช่เอ้ยเดี๋ยวเราบอกก่อนดีกว่าว่าเบื้องต้นเนี่ยผู้ชนะอาจจะได้สองต่อนะ ต่อแรกเนี่ยจะเป็น เงินรางวัล ห้าพันเนาะแต่เดี๋ยวเราจะบอกได้ไปเลยค่ะไม่ชนะนี่ได้เลยห้าพันนะห้าพันไปเลยอ่าแต่เราจะบอกอีกทีว่าห้าพันนี่มาจากไหนเนาะ
อันนี้ได้ได้ไปเลยใช่ไหมห้าพัน โอเค
แต่อีกอันนึงเดี๋ยว
ต่อที่สอง
เราจะมีการอ่ะ
จับฉลาก
จับฉลาก
เป็นบทลงโทษ
เขาเรียกว่าเป็น กล่องสุ่มสุ่มอ่าสุ่มสุ่มบทลงโทษนะ
กล่องสุ่ม อ่า
ในนี้จะมีคำสั่งต่างๆ จะเป็นคำสั่งในการพาไปเลี้ยงนี่คนแพ้ก็ต้องเลี้ยงคนชนะต้องดูแลเขาหน่อย
อืม อ่า
อะไรอย่างนี้ตามใจเขาหนึ่งวันโอเคไหมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปนะเราเราเอาเมนูให้ดูหน่อยว่าร้านนี้เขาขายอะไรบ้าง
โอเค
นี่ นี่เมนูของร้าน นี่ก็จะประมาณนี้นะคะอ่าโอเค
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันกินของเรานะคะ
สอง
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงช่วงที่เราจะมานับผลการแข่งขันกันนะคะ ว่าแข่งกันไปแล้วใครชนะใครแพ้หรือใครกินไปเท่าไหร่เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามานับของพี่ใหญ่เราก่อนแล้วกันของเจ๊แล้วกัน
ใช่ อ่ะ ได้ค่ะ อันนี้เริ่มจากชามใหญ่เลยนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็ชามเล็กนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
โอ
รวมแล้วเป็นสิบสอง
้
ชามค่ะ
กินเยอะมากค่ะ
<laughs> ต่อไป
มาเดี๋ยวมามานับของเราต่อเนาะ ของหนูมีหนึ่งสองอ่ะชามเล็กหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เอ๊ะนึกว่าหมดแล้ว
เก้า สิบ
โอ้
โอ้สรุปว่า
ย สรุปว่า
เท่ากัน
ไม่มีคนแพ้ <laughs> ดังนั้นก็ต้อง
ตามที่สัญญาไว้ต้นคลิปเนาะเราสัญญากันว่าใครชนะเนี่ยจะได้เงินรางวัลห้าพัน
ห้าพันอะไรคะ
แต่ ห้าพันกีบ <laughs> ตีเป็นเงินไทยแล้วเท่าไหร่นะเจ๊
ห้าพันกีบ สิบเจ็ดบาท อื
อ่าสิบเจ็ดบาทครึ่ง
ม
ตอนนี้เราก็ตกลงกันละว่าเราจะได้คนละห้าพันกีบจากกองกลาง
ใช
ที่เป็น่เงินรางวัลของเรานะคะตอนนี้เราก็เตรียมไว้ละเจ๊เดี๋ยวให้เจ๊โชว์ให้ดูหน่อย
ใช่ โชว์ให้ดูหน่อยนะคะนี่
เงินรางวัลทั้งหมดในวันนี้เป็นเงินบาท
ทั้งหมด
เป็นเงินเท่าไหร่คะเจ๊
นี่นะคะ สามสิบห้าบาทค่ะ เดี๋ยวเรามาส่งมอบกันนะคะ รับรางวัลค่ะ
อ่า ขอบคุณค่ะ
หนึ่งค่ะ โลกต่อที่สองนะคะ
ใช่
เดือนนี้ค่ะ เราจะจับฉลากกันว่าคนที่จับฉลากได้อะไรก็จะได้กินอันนั้นฟรีนะคะ
ใช่
อืม
อ่ะเดี๋ยว
จับให้น้องจับก่อน
น้องจับก่อน
อย่าเพิ่งเปิด
เปิด
<laughs> อ่า
อ่ะเปิดพร้อมกันนะคะได้นะคะอ่า
นะคะ นี่นะคะ
อะไรเอ่ย
บิงชู
ลูกชิ้นทอด
<laughs> เอาค่ะ
อ่ะดู
กินไหวไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปตามกันไปกินบิงชูแล้วก็
ตามด้วยลูกชิ้นนะคะ เดี๋ยวร้านไหนเดี๋ยวไปดูกันอีกทีเนาะเพราะเราวันนี้เราก็เดี๋ยวขอดูก่อนว่าจะกินร้านไหนที่ใกล้เราที่สุดนะตอนนี้เนาะโอเค
ค่ะ ตอนนี้เรากำลังไปตามหาน้ำแข็งใสแล้วก็ อ่าลูกชิ้นทอด
ลูกชิ้นทอด ใช่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรากำลังหากันอยู่นะคะ ในเชียงใหม่เนาะที่มันอร่อยอร่อยแล้วก็ดังๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราบอกพิกัดอีกทีแล้วกันนะคะ
ใช
ถ้าได้ขอ่งค่ะโอเค
ค่ะตอน
ตอนนี้เราอยู่ เอ่อ
ตลาดสันปะข่อย
เขาเรียกอะไรอะ สันปะข่อยใช่ไหมเออเนี่ยเราจะไปดูน้ำแข็งใสในตลาดกันเนาะอ่ะตอนนี้นะคะ
ใช่
เราก็จะเข้าตลาดนะคะ ตามมาตรการโควิดนะคะอ่ะตามตามไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อเอ่อน้ำแข็งใสบิงชูนะคะ เดี๋ยวตามตามหาร้านก่อนนะคะ นี่ตามหาเจอแล้วร้านน้ำแข็งใส ในตลาดเขาเรียกตลาดทองคำปะตรงเนี้ย
ใส่แก้วแก้วกับ ใส่ถ้วยกลับบ้านค่ะ
นี่เรากำลังจะซื้อ น้ำแข็งใสใช่ไหมพี่เบน โอเค เดี๋ยวให้ดูก่อนนะมันมีไส้อะไรบ้าง อ่าตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะ บิงชูน้ำแข็งใสค่ะ
เอานะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราเจอร้านลูกชิ้นแล้วนะคะ อยู่ที่ตลาดหน้าตลาดสันปลาข่อยค่ะ ลูกชิ้นทองสุกนะคะ
เอารวมนะ
เอาอะไรเออได้ เอารวมเลยสามสิบ รวมสามสิบ แล้วก็เอาลูกชิ้นเนื้อยี่สิบ แยกถุงเด้อ
เอาค่ะเอาเนื้อล้วนๆยี่สิบ
ถุง ใช่ใช่
น้ำจิ้มแยกค่ะเอาเป็นผสมแล้วกันเนาะ
อ่าอ่า
เดี๋ยวมาดูดูในหม้อน่ากินมาก
เป็นผสมนี่คือยังไง
น่ากินมากอืม
อือหือ นี่เขาแยกหม้อด้วยนะ
หิวเลย
เนื้อก็คืออีกหม้อหนึ่งไม่ไม่ทอดรวมกัน อืม อยู่หน้าทางเข้าตลาดสันปะข่อย ไม่เอาเผ็ดอันนึงได้ไหม
อ๋ออ๋ออ๋อมันเป็นเป็นหวานหนึ่งได้ไหมคะ
เฮ้ วันนี้กินทั้งวัน <laughs> ตอนนี้ภารกิจเราก็ถึงมาตอนสุดท้ายแล้ว ที่เราได้กินน้ำแข็งใสแล้วก็
ลูกชิ้นทอด
คือถ้าจะยาวกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ ท้องแน่นมาก
กินทั้งวันค่ะคลิปนี้บอกเลยว่าจุก
<laughs>
โอเคค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปหน้าติดตามเรานะคะว่าเราจะทำคอนเทนต์อะไรกันอีกนะคะอย่าลืมเรานะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะแล้วอย่าลืมอะไรนะคะ
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ค่ะโอเคไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย